อ่านเร็วๆ
ประชาธิปไตย ในชั้นเรียน
เมื่อกี้ยังเสียงดีเลย โรงเรียน อ่านเลยอ่านเลยดี
โรงเรียนและชุมชน
นะ
หาสาระ การเรียนรู้
อืม
การมีส่วนร่วมตาม กระบวนการประชาธิปไตย
อืม
ไหนอะ
นี่ไง ประชาธิปไตยเนี่ยที่อยู่ในวงกลม
ประชาธิปไตยในชั้นเรียน ในโรงเรียน และชุมชน
เอานี่ก่อน
การออกเสียงโดยตรงและการเลือกตัวแทนออกเสียง
แล้วก็มาฝั่งนี้
ตัวชี้วัด
อืม
ระบุ บทบาทหน้าที่ของ สมาชิกของชุมชน ในการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆตาม กระบวนการ ประชาธิปไตย วิ เคราะห์ ความแตกต่างของการ
ของกระ
กระบวน การ การตัดสินใจในชั้น เรียนโรงเรียน การชุมชน และชุมชนด้วยวิธีการออกเสียงโดยตรง และการเลือกตัวแทน ออกเสียง
อืม
สาระสำคัญ
อืม
การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่าง
อย่าไปดึงข้างบนแล้วมันดังกึกกักกึกกัก
กระบวน
ตามกระบวน
การประชาธิปไตยเป็น
บทบาท
บทบาท หน้าที่ของสมาชิก ทุกคนในสังคมซึ่งจะ ช่วยให้สังคม เจริญ ก้าว หน้าและ พัฒนาได้การออกเสียง ด้วยโดยตรง และการเลือกตัวแทนออกเสียง เป็นการมี ส่วนร่วมตาม กระบวนการ ประชาธิปไตยการออกเสียงในเรื่องการออกเสียงโดยตรง การออกเสียงโดยตรงในชั้นเรียน การออกเสียง โดยตรงในโรงเรียน การออกเสียงโดยตรง ในชุมชน จุดประกายความคิด นักเรียนเคยมีส่วนร่วมตาม กระบวนการประชาธิปไตยหรือไม่ อย่างไร การมีส่วน ร่วมตามกระบวน ประชาธิปไตย 1.1 ความหมายของประชาธิปไตย ประชาธิปไตยมีสองความหมายคือ ความ หมายด้าน การปกครอง และความหมายด้านการดำเนินชีวิต หมาย ความหมาย ด้าน การปกครอง ประชาธิปไตย หมายถึงการ ปกครองที่ถือ มติ ปวงชนเป็นใหญ่ โดยให้ความสำคัญ ต่อสิทธิและ เสรีภาพของบุคคล สิทธิ ทุกคนในสังคมมีสิทธิที่จะ ได้รับการปกป้อง คุ้มครอง อย่างเท่า เทียม กัน และสามารถเข้าไป มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนด เช่นการ ซื้อ ขายสินค้า และ บริการที่ ไม่ผิดกฎหมาย ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป มีสิทธิออกเสียงเลือกตั้ง สิทธิในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในท้องที่การ อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ในท้องถิ่น เสรีภาพของทุกคน
ไม่มีของ
ในสังคมมี เสรีภาพ ในการ ทำกิจกรรมต่างๆได้โดยไม่
อืม
ปละละเมิด
ละเมิด
สิทธิและ เสรีภาพของ ผู้อื่น และไม่ขัดต่อ กฎระเบียบ และกฎหมายของสังคม ความหมาย ด้านการดำเนินชีวิต ประชาธิปไตยหมายถึงความเชื่อและวิถีการดำเนินชีวิตที่ มีเป้าหมายเพื่อการ อยู่ ร่วมกัน อย่าง สัน
สันติสุข
ติสุข ในสังคมเช่นการแสดงความคิดเห็น และการตัดสินใจ ด้วยโดยใช้เหตุผล การรับฟังความ คิดเห็นของผู้อื่นเคารพกฎ เกณฑ์ ของสังคมร่วมกัน รับผิดชอบ และหาประโยชน์เพื่อสัง รวม 1.2 บทบาท หน้าที่ของ สมาชิก ในชุมชน บทบาทหน้าที่ หมายถึงสิ่งที่ ทุกคนต้องปฏิบัติใน ฐานะ สมาชิกที่ดีของ ชุมชน เพื่อ เกิดความ เป็นระเบียบเรียบร้อยในชุมชน บทบาทหน้าที่ของ สมาชิกในชุมชนตาม ระเบียบระบอบ ประชาธิปไตย เป็นสิ่งที่ ทุกคน ควรปฏิบัติ เห็นเช่นการ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบของชุมชน การดูแลรักษา สาธารณ สมบัติ และสิ่งแวดล้อมในชุมชน การติดตามข้อมูล ข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชุมชน การอนุรักษ์ วัฒนธรรม ประเพณี ที่ ดีงามของชุมชนและสืบทอดให้คงอยู่ต่อไป การดูแลรักษาความสะอาดของชุมชนเป็นหน้าที่ของทุกคนในชุมชน 1.3 การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆตาม กระบวนการ ประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆตามกระบวน การ ประชาธิปไตย คือ การ เข้าร่วมกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนทั้งทาง ด้าน ร่วม คิด ร่วมวางแผน ร่วมกิจกรรมในชุมชนด้วยการแสดง ความคิด เห็นอย่างมี เหตุผลและ การรับฟัง ความคิดเห็นของบุคคลอื่น สมาชิกในชุมชน ควรมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆตาม กระบวนการประชาธิปไตยเป็นการออกเช่นการออกเสียงเลือกตั้งผู้นำ ชุมชนการเข้า ร่วมประชุมเพื่อแสดงความคิดเห็น การมีส่วนร่วมในการพัฒนา ชุมชน ในด้านต่างๆการใช้ สิทธิ ออกเสียงเลือกตั้ง ตามระบบ ประชาธิปไตย การเข้าไปมี ส่วนร่วมในการแสดง ความคิดเห็น ที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน 2. การออกเสียงโดยตรง และการเลือก ตัวแทนออกเสียง การออกเสียง โดยตรง การเลือกตัวแทนออกเสียงเป็น ลักษณะหนึ่งของ การมี ส่วนร่วมของ สมาชิก ในสังคมประชาธิปไตย ที่สมาชิก มีสิทธิ เสรีภาพในการแสดงความ คิดเห็นหรือตัดสินใจใน การดำเนินกิจการต่างๆ 2.1 การออกเสียง โดยตรง การออกเสียงโดยตรงคือการที่ ทุกคนมีส่วนร่วมในการ แสดงความคิดเห็นและตัดสินใจในเรื่องใด เรื่องหนึ่ง ด้วยตนเอง ผลจากการออกเสียง โดยตรงจะ ยึด ความคิดเห็นหรือเสียง ข้างมาก เป็นหลัก ใน การตัดสินใจแต่ ต้องรับฟังความคิดเห็นของคน ส่วนน้อย ด้วย ดังนั้น แต่ละ คนจึงต้องพิจารณา ตัดสิน ใจอย่างรอบคอบและต้องมี ส่วนร่วมใน การรับผิดชอบต่อ การออกเสียงโดยตรง นั้นด้วย ตัวอย่างการออกเสียงโดยตรง การออกเสียงโดยตรง ในชั้นเรียนเช่นการเลือก หัวหน้า ห้องเรียน การลง
มติ
มติ เห็นชอบ การดำเนิน กิจกรรมต่างๆของห้องเรียนเช่น วิธีการจัด เวร ทำความสะอาด การออกเสียงโดยตรงในโรงเรียนเช่นการเลือกประธานนักเรียนการออกเสียงโดยตรง ในชุมชนเช่นการเลือกผู้ใหญ่บ้าน
สมา
สมาชิก สภา องค์การ บริหาร ส่วนตำบล สมาชิกสภา
เทศบาล
เทศบาล การแสดง ความคิดเห็นใน การประชุมของชุมชนเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ในชุมชน 2.2 การเลือกตัวแทน ออกเสียง การเลือกตัวแทนออกเสียง เนื่องจากจำนวนสมาชิกในชุมชนมีจำนวนมากการที่ จะประชุมพร้อมกัน เพื่อตัดสินใจ เพื่อตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทำได้ยาก จึงต้องมีการเลือกตัวแทน ให้ไปใช้ สิทธิ ออกเสียงตัดสินใจ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แทน ตน ตัวแทนที่ได้รับการเลือก มาจากเสียง ส่วนใหญ่ที่เห็นว่าบุคคล นั้น เหมาะสม ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนออกเสียงแทนตน ตัวอย่าง จากการเลือกตัวแทนออกเสียง การ เลือก ตัวแทนออกเสียงในชั้นเรียนเช่นการ เลือกสมาชิกในกลุ่ม เป็นตัวแทน ประชุม หารือ
อืม
การทำกิจกรรมต่างๆภายในชั้นเรียน ร่วมกับ ตัวแทน จากสมาชิกกลุ่มอื่น การเลือกตัวแทนออกเสียงในโรงเรียนเช่นการเลือกตัวแทนในชั้นเรียนเพื่อตัดสินใจ ในกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนแทนสมาชิก ในชั้นเรียน การเลือกตัวแทนออกเสียงในชุมชนเช่น การเลือกตัวแทนในชุมชนเป็นคณะ กรรมการ หมู่บ้าน เพื่อเลือกประธานหมู่บ้านในให้ เป็น ผู้นำ ในการบริหารกิจกรรมต่างๆในหมู่บ้าน 2.3 วิธีการเลือกตัวแทนออกอย่างถูกต้องและเหมาะสม การเลือกบุคคล เพื่อให้เข้าไปเป็น ตัวแทน ในการตัดสิน ใจเรื่องราวต่างๆแทนสมาชิกควร เลือกบุคคลที่มี ลักษณะดังนี้ มีความรู้ความสามารถมีความซื่อสัตย์ สุจ
สุจริต
ริตมีความคิดสร้างสรรค์ มีความเสียสละ อดทน เคารพ ความคิดเห็นของผู้อื่นและยอมรับฟัง คำคิดเห็นของผู้อื่นอย่างมีเหตุผล ความรู้เพิ่มเติม พระบาทสมเด็จพระ มหา
มิ
ภูมิ
พล
พล
อ
อ
ดุล
ดุลเดช
อดุลยเดช
มหาราช
สองสามตัวนะอ่านว่าบร
บร
มนาถ
มนาถ
บพิตร
บพิตรได้ พระราชทาน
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 พระ
พระ
บรม
บรม
รา
ราโชวาท
เมื่อ
เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2512 ความว่า ใน บ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดี และคนไม่ดีไม่มีใครจะทำให้คนทุกคน เป็นคนดีในทั้งหมด ได้ทั้งหมดการทำให้ บ้านเมืองมีความปกติ สุข เรียบร้อย จึง ไม่ใช่ การ ทำให้ทุกคนเป็นคนดีหากแต่อยู่ ที่ การ ส่งเสริ
ส่งเสริม
มคนดีให้คนดีได้ปกครอง บ้านเมือง และ ควบคุมคน ไม่ ดี ไม่ให้ มี อำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อน วุ่นวายได้ 2.4 ความแตกต่างของ ออกเสียง โดยตรงกับ การเลือกตัวแทนออกเสียง การเลือกตัวแทนออก การออกเสียงโดยตรง แตกต่างจากการเลือกตัวแทนออกเสียงดังนี้ การออกเสียงโดยตรง 1. การตัดสินใจอยู่บนพื้นฐาน ความคิดเห็นของตนเอง 2. ทุกคนมี บทบาท ในการตัดสินใจ ในเรื่องต่างๆได้ด้วยตนเอง 3. ใช้ได้ดีกับ ชุมชนขนาดเล็ก ที่มีคนไม่มากนัก 4. ทุกคนต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจ ของตนเอง การเลือกตัวแทนออกเสียง การตัดสินใจ อยู่บนพื้นฐานความคิดเห็นของตัวแทน 2. ตัวแทนเป็น ผู้ตัดสินใจ ในเรื่อง ต่างๆแทนเรา 3. ใช้ได้ดีกับชุมชนขนาด ใหญ่ที่มีคนจำนวนมาก 4. ตัวแทน รักษา และดูแลผลประโยชน์ของสมาชิก ในสังคมดังนั้นถ้าตัวแทนที่เราเลือกเป็นคนไม่ดีผลประโยชน์ของส่วนรวมก็จะ ส่วนรวมจะ เสียหาย